ทนายความของไมเคิลแจคสันได้กล่าวย้ำว่าแพทย์ประจำตัวของไมเคิลแจคสันซึ่งดูแลรักษาราชาป๊อปร็อกอย่างใกล้ชิดลงความเห็นว่าจำเป็นที่จะต้องงดการแสดงเพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนเต็มที่ และได้กล่าวว่าไมเคิลรู้สึกเสียใจที่ต้องทำให้แฟนเพลงผิดหวัง ซึ่งไมเคิลก็ได้ให้สัญญาว่าเขาจะขึ้นเวทีในวันศุกร์พรุ่งนี้แน่นอน ทางด้านนายไบรอันมาคาผู้จัดการแสดงกล่าวว่าวันพรุ่งนี้เป็นโอกาสสุดท้าย หากไมเคิลยังไม่สามารถขึ้นเวทีได้ ก็อาจจะทำให้การแสดงในกรุงเทพของซูเปอร์สตาร์ผู้นี้ต้องยกเลิกไป
รอบๆงานนะครับ มีมาตรการอะไร
เดี๋ยวมาไล่เสร็จแล้วเราไปแจ้งเข้าครับ ไปติดป้ายด้วย จากนี้ประชุมเสร็จแล้วไปติดป้ายทั้งทุกประตูเลย
ทางด้านบรรยากาศที่บริเวณหน้าสนามศุภชลาศัยนั้นนะคะ ก็มีประชาชนแฟนเพลงของไมเคิลแจคสันจำนวนมาก ต่างมารอการเข้าชมคอนเสิร์ต และทันทีที่ได้รับแจ้งจากทางเจ้าหน้าที่ว่าการแสดงคอนเสิร์ตในวันนี้ต้องยกเลิกอีกครั้งหนึ่ง ก็ทำให้แฟนเพลงต่างลุกฮือไม่พอใจ รวมทั้งแสดงอาการผิดหวังอย่างเห็นได้ชัด มีหลายคนต้องขายบัตรการเข้าชมให้กับคนอื่น เนื่องจากติดธุระไม่สามารถเข้าชมคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้ได้ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าการแสดงคอนเสิร์ตของไมเคิลแจคสันจะต้องเลื่อนไปอีกหนึ่งวัน ก็ไม่ได้ทำให้แฟนเพลงของไมเคิลลดน้อยลง ตรงกันข้ามนะคะ บัตรการเข้าชมคอนเสิร์ตที่มีผู้นำมาขายกลับขายได้ราคาสูงกว่าราคาจริงถึง สองถึงสาม เท่าตัว คือบัตรราคา หนึ่งพัน บาท จำหน่ายในราคาใบละ สามถึงสี่พัน บาท และบัตรที่นำมาเร่ขายเหล่านี้ก็ได้รับความนิยมจากแฟนเพลงของไมเคิลมาหาซื้อบัตรเกินราคาเหล่านี้จนขายดีเป็นเทน้ำเทท่าค่ะ
เนื่องจากไมเคิลแจ็คสันมีสุขภาพไม่สมบูรณ์ แพทย์วินิจฉัยว่าต้องพักผ่อนต่ออีกหนึ่งวัน ทนายความของไมเคิลแจ็คสันได้นำเทปอัด เสียงของเขาให้สื่อมวลชนฟัง
To all my fans in Bangkok, Thailand.
ซึ่งไมเคิลได้กล่าวแสดงความเสียใจ และขอโทษคนไทยที่ไม่สามารถแสดงคอนเสิร์ตในคืนนี้ได้
Sawasdee Krap to all my fans in Bangkok, Thailand. I am sorry for not performing yesterday as I am really sick and still under medical treatment. I have been instructed by my doctor not to perform before Friday, August twenty-seventh, nineteen ninety-three. I promise all my fans to perform at the National Stadium in Bangkok on August twenty-seventh. I will see you all on Friday. I love you all. Goodbye.
ผมซื้อบัตรเนี่ยพี่บัตรสองพันเนี่ยฮะผมซื้อในราคาบัตรละสี่พันห้าเพื่อจะมาดูวันนี้ฮะแล้วแบบมันเสียความรู้สึกขนาดไหนอะพี่ยังนึกดูดิฮะคนไทยบอกได้แค่นี้เลยฮะเลื่อนเลื่อนเลื่อน
พี่แล้วพรุ่งนี้แน่นอนหรือเปล่าคะเนี่ยเลื่อนมาหลายวันแล้วเมื่อวานก็วันหนึ่งวันนี้ก็อีกวันหนึ่ง
อืม ไม่รู้นะเห็นเขาบอกว่ากลับไปแล้วไม่แสดงแล้วว่าชัวร์นะคะวันนี้ก็ชัวร์อีกแล้วพรุ่งนี้จะชัวร์แบบนี้อีกหรือเปล่าทำงานนั่นนี่ขาดงานขาดการเลยนะเนี่ย
ไม่ได้เรียนเลย
อุตส่าห์อยากจะดูอุตส่าห์ซื้อบัตรต่อจะเข้าเป็นหมื่นๆนะเนี่ย ลูก
แพทย์ผู้ให้การรักษาก็ยังไม่อนุญาตให้ทำการแสดงคอนเสิร์ตในวันนี้ได้ทำให้คอนเสิร์ตต้องเลื่อนไปเป็นวันพรุ่งนี้อีกครั้ง ไมเคิลก็ได้ฝากคำพูดมายังแฟนๆชาวไทยว่า
Club to all my fans in Bangkok, Thailand. I am sorry for not performing yesterday as I am really sick and still under medical treatment. I have been instructed by my doctor not to perform before Friday, August twenty-seventh, nineteen ninety-three. I promise all my fans to perform at the National Stadium in Bangkok.